ค่ะ
คือเวลาตอบเนี่ยจะน้ำท่วมทุ่งมาก
อืม
นักข่าวถึงถามว่าเตรียมการอภิปรายไม่ไว้วางใจไหมเพราะเห็นบอกว่าจะต้องมีองครักษ์ที่นายกบอกว่าต้องมีองครักษ์เนี่ยมอบหมายให้ใครเป็นหัวหน้าเรื่องนี้แพทองธารบอกว่าทุกคนให้ข้อมูลมาพอสมควรแล้วว่าเป็นอย่างไร ดิฉันไม่เคยโดนอภิปรายมาก่อนแต่เราจะชี้แจงข้อเท็จจริงและเน้นข้อกฎหมายขู่เว้ย
อืม
เน้นข้อกฎหมายถามว่าเวทีอภิปรายจะใช้วัด KPI รัฐมนตรีแต่ละกระทรวงด้วยไหมล่ะไปฟังแพทองธารค่ะ
ก็ไม่หรอกค่ะจริงๆเดี๋ยวลองดูกันเพราะว่า ตอนที่ไปคุยกันทั้งหมดเนี่ยทุกกระทรวงเขาพร้อมชี้แจงอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคิดว่าถ้า KPI จะเห็นได้จริงๆก็เห็นตั้งแต่ตอนที่ทำงานแล้วล่ะว่านโยบายออกไหมแต่ละกระทรวงออกไหมค่ะ
แล้วนักข่าวถามต่อไปว่าจะใช้เวทีนี้ในการชี้แจงอย่างไรเนื่องจากผลโพลที่ออกมาระบุว่ายังไม่พอใจการทำงานของนายกและยังไม่เชื่อมั่นภาวะผู้นำของนายกด้วยนายกตอบว่า
ค่ะก็จริงๆในเรื่องที่ฝ่ายค้านตั้งหัวข้อมาเรื่องภาวะผู้นำอะไรต่างๆเนี่ยนะคะก็เดี๋ยวจะก็ต้องชี้แจงแหละค่ะแล้วก็จริงภาวะผู้นำก็อาจจะต้องให้ประชาชนตัดสินนะคะแล้วก็จริงเราก็ไม่อยากจะไปชี้นิ้วอะไรอย่างนี้เนาะว่าใครเป็นผู้นำหรือไม่เป็นผู้นำในแบบของเราจริงๆเราก็ต้อง จะว่าใครเราก็ต้องเป็นผู้นำให้ได้ก่อนนะคะแล้วค่อยพูดถึงคนอื่นได้อะไรเงี้ยค่ะแต่ดิฉันเองคิดว่าเราก็ทำเต็มที่แล้วก็เตรียมเอาข้อมูลที่จริงไปเล่าให้ประชาชนฟังอันนั้นน่าจะเป็นสิ่งที่ถูกต้องกว่าส่วนโพลเนี่ยค่ะโพลสำนักไหนๆมาเนี่ยรับฟังหมดนะคะเพราะว่าก็ถือว่าอย่างน้อยๆล่ะก็ได้เก็บความคิดเห็นของประชาชนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งมาแล้วซึ่งก็น่ารับฟังทั้งนั้นค่ะแล้วก็พร้อมที่จะปรับตัวนะคะแล้วก็พร้อมที่จะอย่างทุกกระทรวงเขามีโพลมาดูทุกกระทรวงใช่ไหมเห็นอย่างนั้นเหมือนกันก็คิดว่าทุกกระทรวงก็ควรจะรับความคิดเห็นของประชาชนตรงนี้ไปปรับปรุงเพิ่มเติมด้วยนะคะอันนั้นก็เป็นสิ่งที่ต้องเราควรทำอยู่แล้วค่ะ
ถามย้ำว่าจะใช้วิกฤตในการอภิปรายครั้งนี้มีโอกาสเป็นโอกาสในการชี้แจงกับประชาชนใช่หรือไม่
เป็นเวทีที่ดีนะคะที่จะได้ให้ประชาชนเข้าใจในข้อมูลที่แท้จริงแล้วก็เข้าใจความเป็นดิฉันด้วยค่ะซึ่งเป็นนายก Gen Y นะคะก็อยากให้ทุกคนก็เข้าใจว่าบางทีเราอาจจะยังไม่มีนายก Gen Y เพราะฉะนั้นก็จะได้เข้าใจซึ่งกันและกันนะคะขอบคุณมากค่ะ
จะเน้นนายก
ทำไมต้องนายก Gen Y ด้วยอะครับ
จะเน้นไงว่าฉันอายุน้อยฉันเป็น
อ๋อ
Gen Y
คือแบบนี้นะภาวะผู้นำเริ่มต้นด้วยการพูดให้รู้เรื่องก่อน
ใช่ไม่รู้เรื่องเลยน้ำท่วมทุ่ง
พูดให้รู้เรื่องเลยแล้วก็ ลนลานแบบ
พูดไปเรื่อยอ่ะพูดไปเรื่อย
เออ นะ